สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้นะครับ เปิดศักราชใหม่นะครับ วันที่ 1 นะครับเนาะ มวยคู่เอกเริ่มแล้ว มวยถูกคู่จริงๆ ครับ ใครกับใครครับ อีหน้ากากสิทธิเหม็น แล้วใครครับ อีขี้คันคากเบ่งยาง ศิษย์ปอยเปต ใครจะอยู่ใครจะไปครับ อ้าว อ้าว ห้า สี่ สาม สอง อ้าว สองรอง สองรอง อ้าว ว่ามา ว่ามา ปากก็รองออกมาว่า ห้า สี่ สาม สอง อ้าว สองรอง ตอนนี้มวยอะไรเป็นต่อเป็นรองแล้วนะครับเนาะ เมื่อเช้านี้นะครับ ออกมาอะไรครับ มาร้องห่มร้องไห้ครับ มาออกความอะไรครับ ขอความเห็นอกเห็นใจจาก FC อะไรครับ พลังรักทรัพย์ <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> ออกมา ออกความเห็นอกเห็นใจจาก FC พลังรักทรัพย์ บ่าย ไห้ฮ้องต้องแตก <laughs> ทั้งไห้ทั้งหัวบัดนี้ เอา อีห่ามึง ข้อยว่า มันเป็นยังไงครับ <laughs> จะไม่ยุ่งแล้วนะคะ จะลาออกแล้วนะคะนะ ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้น้องมันเดือดร้อนด้วยนะคะ การที่เราไปทานข้าวด้วยกันนี้นะคะ นะ เข้าใจไหมคะ FC ค่ะ นะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ ถ้ามันยุ่งยากเกินไปค่ะ ไม่อยากให้พลังรักทรัพย์นะคะ มีปัญหากันไปมากกว่านี้นะคะ นะ นะ เราเข้าไปแค่ไปทานข้าวด้วยกันเฉยๆ ค่ะ <laughs> แล้ว <coughs> เรื่องมันจะเป็นแบบนี้ อีหยวกเข้าไปคอมเมนต์ในช่องหมากลูกฮวกทีนี้ แล้วอีอึ่งยางตัวนี้น่ะนะ ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> ก็เข้าไปคอมเมนต์ครับพี่น้อง FC ก็เข้าไปคอมเมนต์ไงครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ไง อีหน้ากากก็มาปกป้องลูกน้องมันทีนี้ เพราะอะไรครับ กลัวลูกน้องแฉไง ออกมาด่ามาว่าปั๊บเลยนะ ไปคอมเมนต์ในช่องใครครับ ในช่องบักหัวลูกนิมิต นะครับนะ แล้วอีนี่ก็เม้นเข้าไปในช่องบักหัวลูกนิมิต อีหน้ากากก็เม้นเข้ามาในช่องบักหัวลูกนิมิตครับทีนี้ นะ ไปคอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้ครับพี่น้อง FC นะ นะ อีนี่ก็โอ้ยครับ ไม่ทนไม่ไหวแล้วครับทีนี้นะ นะ คนอะไรครึ่งผีครึ่งคนค่ะ นะ ถ้าแน่จริงเปิดหน้ามาเลย มึงเปิดหน้ามาเลยอีเวร มึงเปิดหน้ามาเลยนะ เสียเวลาเปล่าๆ ฟ้องอะไร คนครึ่งผีครึ่งคนนี่นะ มันฟ้องยาก มึงแน่จริงมึงเปิดหน้ากากมาเลยอีเวร อีนั่นก็ไม่กล้าครับทีนี้ ไม่กล้าครับพี่น้องนะ นี่แหละครับ กูว่ามวยมันถูกคู่นะ คนอะไรครึ่งผีครึ่งคน ก็อีหน้ากากไง เอาล่ะครับ มันแหละครับทีนี้ อีนั่นก็ขึ้นล่ะครับ ของขึ้นทันทีครับ <laughs> ของขึ้นครับนะ เหมือนอะไรปักหน่อแต่มันวายครับ อดไม่รนทนไม่ไหวทีนี้ เหมือนอะไรนะครับ ที่ไปปักจิ้มกลางหน่อแตดมัน อีนั่นก็บ่ไหว บ่ไหวค่ะนะ อีสัตว์ มึงพูดดีๆ นะ นะ มึงพูดดีๆ นะ มึงพูดให้ใคร <coughs> นะครับ พี่น้อง FC มึงพูดดีๆ เดี๋ยวมึงพูดให้ใคร พี่มิตร <laughs> นะ คดีเยอะแยะมากมายก่ายกองนั่นน่ะ มึงพูดให้ใคร อีเวร นะ อีสัตว์ นะ มึงอย่าเข้าไปในช่องพี่ทนวยของกูนะ มึงรู้ไหม มึงรู้ไหมใครเป็นแอดมินในช่องของพี่ทนาย แล้วเขาเป็นคนของใคร อีสัตว์ โอ้ย น้ำลายเหย <laughs> ย้อนผ้า น้ำลายเหย โอ้ย ตายแล้วเนาะ ย้อนผ้า <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นั่นไงครับ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ มึงรู้ว่าเป็นช่องของใคร <laughs> ใครเป็นแอดมิน <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ กูจะบล็อกมึง มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาหรอก มึงรู้ไหมพี่ทนวยเนี่ยเป็นคนของใคร เป็นคนของกูอีเวร นั่นไงครับพี่น้อง FC ว้าย บันเทิงแล้วครับทีนี้ <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้วครับพี่น้อง FC ด่ากันหีลุ่มหีลอกครับ บัดนี้ เอา มึงเอา กูว่านะ นะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC แล้วออกมาพูดด้วยนะครับ ออกมาคุยหยวกเน่าด้วยนะ แล้วมึงจะเลือกเอาใคร มันพูดแบบนี้ กูเตือนนะ พี่นิรนามสวัสดีครับ <laughs> เตือนอีหยวกเน่าด้วยนะว่าจะเลือกเอาใครทีนี้ ให้คำขาดแล้วครับพี่น้อง FC นะ น่าจะไม่เกินวันนี้ยื่นคำขาดให้มันแล้ว แต่มันไม่ออกมาพูดใดๆทั้งสิ้น แล้วมันจะแสดงพฤติกรรมของมันออกมา เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะพากันไปทานข้าวนะทีนี้นะ รอดูครับ ยื่นคำขาดแล้วครับ <coughs> ว่าจะเลือกเอาใครหรือจะเลือกเอาอีนี่ อีหน้ากากพูดว่าไง ถ้าเลือกเอาอีนี่ บรรลัย บรรลัย และจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน นั่นไงครับ <laughs> นี่ไงครับพี่น้อง FC นะ <laughs> ไลฟ์นี้สักเพลง <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง FC นี่ไงครับพี่น้องนะ เป็นยังไงครับนะ นะครับ โอ้ ยิ่งกว่าศึกอัศวินดำ <laughs> ตั้มเชียร์ใคร โอ้ ก็เชียร์อีหน้ากากแล้วครับนะ ออกมาเชียร์อีหน้ากากแล้วครับ ตอนนี้สู้อีหน้ากากไม่ได้ ออกมาไห้เลยอีนั่น ย้านแล้วครับ ยอมแพ้แล้ว กลัวแล้วครับ ย้านแล้วครับ ย้านแล้วครับ ออกมาไห้ อีสัตว์ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ มึงไปหาเขาถึงบ้านอีเวรนะ มึงนั่นแหละ มึงไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา อีส้นตีน มันพูดแบบนี้อีหน้ากาก เห็นไหมครับ <laughs> นั่นไงครับ แล้วมายื่นคำขาดให้กับอีหยวกแล้วทีนี้ มึงจะเลือกเอาใคร มึงจะเลือกเอาใครทีนี้นะ มึงจะเลือกเอาใครทีนี้นะครับนะ นั่นไงครับ กูว่าบ่มุมมื้อนี้ดอก บ่หวิดมื้อนี้ดอก มันก็ออกมาแสดงอะไร ออกมาขอความเห็นอกเห็นใจจาก FC พลังรักทรัพย์ไงตอนนี้ <coughs> มันก็ลาออกไปแล้ว ลาออก ลาออกแต่ปาก แต่มันก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนั่นแหละ การที่คอมเมนต์มันก็อยู่ด้วยกัน ใครเป็นคนสั่งครับพี่น้อง FC ใครเป็นคนสั่งครับทีนี้ ก็ไอ้หยวกนั่นแหละเป็นคนสั่ง ก็ออกมาพูดว่าไม่อยากให้อีนี่เกี่ยวไง แต่มันเกี่ยวด้วยกันนั่นแหละ มันเกี่ยวด้วยกันครับ มันไปด้วยกัน อีนี่เป็นคนสั่งการ ถ้าอีนี่ไม่สั่งการไม่ทำ เหมือนอย่างที่มันมาบุกหน้าบ้านเขาก็เหมือนกัน อีนี่เป็นคนสั่งไงนะ เอา มึงเก่งจังเลยเนาะอีเวรนะ แต่แม่นมึงเก่งคักเนาะ อีหน้ากากว่านั่นน่ะ มึงมีปัญญาไหมล่ะ มึงมีค่าน้ำมันไปหน้าบ้านมันไหมล่ะ อีขี้คุย มันท้ามึงเลยนั้นน่ะ ไปสิ ความบันเทิงมันจะไปไสเสียครับบัดนี้ <laughs> กูฮาเลยกู เห็นไหมครับ กูฮาเลย ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เห็นไหมครับ เอากันเลยบัดนี้ เอากันเลยครับทีนี้ <laughs> นะครับเนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC นะ <laughs> เมืองพัทยามีบาร์เบียร์มากมาย ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่นั่งกันหน้าสลอน <laughs> มีฝรั่งมังค่าเดินทางมาพักผ่อน <laughs> ปาเกียว ปาเกียว เห็นไหมครับ ปาเกียว บาร์กูก็บาร์กู ปาเกียวก็ปาเกียว มึงไม่มาเบี้ยว มันก็ไม่เกี่ยวกับกู <laughs> โอ้ย ศึกปาเกียวแล้วครับพี่น้อง FC นะ <laughs> โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ